ครับนี่เป็นการมอบ กองเติมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะฮะ โดย คุณวชิรพรแจ้งเอี่ยมแล้วก็คุณรัตนาวดีกรุยทองฮะ หัวหน้ากลุ่มงานสารนิเทศ การพัฒนาชุมชนครับเป็นตัวแทนของผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีมารับมอบนะครับ นะขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะ ก็จะเป็นดรสุปรีพันตำรวจโทมาโนช นะแล้วก็ คุณนายของเราดรผ่องพันธ์ไพพรรัตน์ด้วยนะครับ พี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี นะฮะ ครับผมแล้วก็ ร้อยตำรวจเอกชัยยศด้วยนะฮะขอบคุณครับปรบมือดังสักครั้งครับผมนะ นี่ประการครับท่านจะกล่าวอะไรสักนิดมั้งไหมเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านประธานชมรมนะคะ ท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็ท่านคณะผู้จัดงานนะคะก็ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะท่านภานุแย้มศรีนะคะก็ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีที่เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะในส่วนของกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยก็ถือว่าท่านดรไพรัตน์นะคะท่านก็มีแนวคิดที่ดีนะคะเพราะว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยเริ่มจากทุนขององค์พระบาทเอ่อองค์สมเด็จพระราชินีนะคะรัชกาลที่เก้านะคะคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถนะคะท่านพระราชทานเงินขวัญถุงให้ให้เพื่อไปสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนนะคะเนื่องจากปัญหายาเสพติดนอกจากตำรวจแล้วนะคะผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุดก็คือชุมชนของเขาเองถ้าชุมชนไหนมีความเข้มแข็งนะคะก็จะสามารถที่จะ ช่วยเหลือชุมชนของตัวเองได้รวมถึงช่วยเหลือประเทศชาติได้กองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยจะเป็นกองทุนที่ตั้งต้นเรียกว่าทุนศรัทธานะคะเป็นเงินพระราชทานขวัญถุงนะคะจำนวน แปดพัน บาทนะคะซึ่งทาง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะท่านพระราชทานผ่านทางปปสนะคะแล้วก็โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้รับมอบหมายจากทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ดูแลนะคะเพราะว่าในส่วนของกองทุนแม่เนี่ยก็จะเริ่มแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะที่มอบเป็นครั้งแรกนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะเนื่องจากปัญหาในเรื่องของยาเสพติดนะคะที่ระบาดลุกลามนะคะจนปัจจุบันนี้นะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เริ่มเติบโตขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีอีกสองทุนก็คือทุน ทุนศรัทธานะคะก็คือต่อเนื่องจากทุนพระราชทานขวัญถุง แปดพัน บาทจาก สมเด็จพระราชินีรัชกาลที่เก้าแล้วนะคะก็จะมีทุนศรัทธาจากชาวบ้านนะคะจากจากประชาชนในหมู่บ้านชุมชนนั้นๆนะคะที่หาทุนทรัพย์มาเพื่อช่วยนะคะในการเพิ่มนะคะจาก แปดพัน บาทนะคะเป็น บางกองทุนถึง สามแสน นะคะโดยนำเงินกองทุนนี้ไปแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เป็นการส่ง ไปบำบัดหรือเป็นการที่จะสกัดกั้นโดยการใช้นะคะเวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นอย่างคณะดนตรีของท่านดรไพรัตน์นะคะรวมถึงกิจกรรมอื่นๆนะคะที่ช่วยให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดอีกทุนหนึ่งก็คือทุนปัญญานะคะก็นอกจากในส่วนของที่จะสมทบเงินกองทุนเป็นทุนศรัทธาแล้วทุนปัญญาคือเกิดจากความคิดของชาวบ้านที่จะช่วยกันในเรื่องของแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะแล้วกองทุนแม่ของแผ่นดินนี้จะเป็นกองทุนที่เข้มแข็งมากกว่าเขาบอกว่าการป้องกันดีกว่าการปราบปรามอันนี้เป็นนโยบายของตำรวจเพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณนะคะชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจอีกครั้งหนึ่งในนามของจังหวัดนนทบุรีขอบพระคุณค่ะ
ช่วยร้องหน่อยครับเพลงนี้ผมเขาเป็นคนให้ผมเป็นคนทำ คนที่เท่าไหร่ไม่รู้
บุญคุณของแผ่นดิน ได้ยินหรือเปล่าพ่อเราท่านเหนื่อยหนักหนา นามีข้าวให้ปู่กินน้ำตาพ่อหลังรินสิ้นแผ่นดินไปติดยา บุญคุณของแผ่นดิน ได้ยินหรือเปล่าพ่อเราท่านเหนื่อยหนักหนา นามีข้าวให้ปลูกกินน้ำตาพ่อหลังรินสิ้นแผ่นดินไปติดยา เชิญครับ
บุญคุณของแผ่นดิน ได้ยินหรือเปล่าพ่อเราท่านเหนื่อยหนักหนา นามีข้าวให้ปลูกกินน้ำตาพอหลั่งรินสิ้นแผ่นดินไปติดยา
ดินสยามถามใครเป็นห่วงไหม มีปีศาจอบายทำยาร้ายกันเกลื่อนเมืองบอกเตือนลูกหลานการสืบสานตามปู่มาเติบโตศึกษา ความรู้ในสิ่งดีหวังให้เจ้าเป็นกำลังกลับถลำไปติดยา
บุญคุณของแผ่นดินได้ยินหรือเปล่าพ่อเราท่านเหนื่อยหนักหนา นามีข้าวให้ปลูกกินน้ำตาพ่อหลั่งรินสิ้นแผ่นดินไปติดยา
ดินสยาม เอาหน่อยครับ
ยาเสพติดคิดกันฝันมันทิ้งให้หมดไป
คนใดใดใครคนไหนจะใหญ่โต ร่วมมือร่วมหัวให้คนขายมันหยุดไปใจลุ่มหลงในพงยาปรารถนาเอาแต่เงิน คนไม่รัก
คนไม่รักแผ่นดินคนไม่รักแผ่นดินมันเก็บกินแต่กลิ่นยา ไม่รักก็อย่าทำลายสายพันธุ์เผ่าเราคนไทยไขว่คว้าความสุขใส่ตน บนผลประโยชน์ของยาไม่คิดจะตอบแทนคุณแผ่นดินที่อยู่มา บุญคุณของแผ่นดินได้ยินหรือเปล่าพ่อเราเหนื่อยนักหนา นามีข้าวให้ปลูกกินน้ำตาพ่อหลั่งรินเส้นแผ่นดินไปติดยา แผ่นดินสยามควานทองจะผ่องใส ยาเสพติด ทำเลวร้ายจงกลับตัว อย่าไปมัวเพลินลุ่มหลงกลิ่นยาตอบแทนบุญคุณท่านพ่อหลวงทรงห่วงใยให้พ่อยิ้มจงภูมิใจว่าคนไทยไม่ติดยา ให้พ่อยิ้มภูมิใจ ว่าคนไทยไม่ติดยา ครับรักในหลวงห่วงลูกหลานห่างไกลยาเสพติดมิใช่ห่างไกลอย่างเดียวช่วยกันกำจัดปัดเป่าอย่าให้สิ่งไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินไทย